จะทำยังไงล่ะ
ก็ลีมินโฮเป็นแฟนแม่
พ่อใช่ไหม
ไม่ใช่ลีมินโฮ
หนูไกลล่ะ
ก็ลีมินโฮเป็นแฟนแม่
ไม่
แม่รักลีมินโฮ
มันชื่ออะไรมันไม่ใช่ลีมินโอชื่ออะไรล่ะ
ก็ลีมินโฮเป็นแฟนแม่แม่รักผู้ชายที่ชื่อว่าลีมินโฮ
มันเป็นเรียนมาของแม่เหรอ
ก็แม่รักลีมินโฮ
มันจะใช่เหรอ
ใช่สิลูก
ไม่ใช่
ทำไมถึงไม่ใช่ล่ะลูก ทำไมถึงไม่ใช่ล่ะลูก
เพื่อลีมินโอของใครก็ไม่รู้
ลีมินโฮเป็นผู้ชายที่แม่รัก
ผู้ชายใครล่ะ
ลีมินโฮเป็นผู้ชายที่แม่รักแม่รักเขามาก
รักเขามากเลยเหรอ
เอาทำไม ไม่ให้แม่รักลีมินโฮเหรอ
ว่าลีมินโอมันด้วย
จะดื้อได้ไงลีมินโฮล้อหล่อ ลีมินโฮเป็นผู้ชายที่หล่อมาก
แม่ก็คุยกับลีมินโอสิ
ก็คุยอยู่เนี่ยรักลีมินโฮมากเนี่ย
แต่ลีมินโอของแม่เหรอ
ใช่ลีมินโฮเป็นของแม่
มันไม่ใช่มันจะเป็นแฟนแม่ใช่ไหม
ใช่เป็นแฟนแม่
แม่ก็โดนตีแล้วทำไมแม่ไม่ร้องไห้
จะร้องไห้ทำไมมันไม่ได้เจ็บมากแม่รักลีมินโฮ
ลีมินโอรับใจเลย
รักจ้ะ
ลีมินโอรับใจเลยไม่ต้องรักแม่
แต่แม่รักลีมินโฮนะลูก แม่รักเขาอะ
ลีมินโอรับใจเลยไม่ต้องคุยกับแม่หรอก
แต่แม่รักเขานะรักผู้ชายคนนั้นมากอะเขาชื่อลีมินโฮ
แต่แม่ต้องรักอาชีกว่านะถ้าอาชีต้องอยู่ไกลละ
เอ้าก็ลีมินโฮเป็นผู้ชายที่แม่รักแม่ปลื้มมานานแล้ว
อาชีมีพ่ออยู่แล้วทำไมชีไม่มีแม่ล่ะชีก็จะเอาลูกแม่มาเถอะ
ทำไมล่ะ
อาชีเอาลูกแม่ก็จะอาชีก็จะเอา ไม้มาตีแม่อยู่แล้วเพราะว่าแม่รักมีนโอ
แม่ขอรักมีลีมินโฮได้ไหม
ไม่ได้
แล้วลูกจะให้แม่รักใคร
ไม่ต้องรักอาชีไม่ต้องรักลีมินโอ
พูดเบาๆลูกไม่พูดเสียงดัง
แม่แต่เรามีลีมินโอแม่ไม่เลยจะรักอาชี
ก็จีก็รักกับพ่อนี่ไง
แต่แม่รักลีมินโอพ่ออย่าเลี้ยวนะลีมินโออยู่บ้านไกล